เราก็มาถึงนะครับจุดนัดหมายของทริปปลาช่อนนะครับทริปปลาช่อนตะบอยแล้วนะนี่ตะบอย Fishing Bike นะครับก็เราก็ถึงคันแรกเลยนะ เนี่ยแล้วก็มี นะอำนาจมาอีกคันมาอีกคนแล้วคันที่สอง นะก็ทยอยก็น่าจะทยอยกันมาเรื่อยๆ นะเริ่มมาละ ไปเดี๋ยวเราเข้าหมายกันก่อนนะครับวันนี้ก็เอามา2คันนะ ก็คันหนึ่งจะเอาไว้เล่นเป็นเหยื่อยางหัวจิกนะครับเป็นเหยื่อยางเล่นเป็นแนวจิกกะลิกนะ อีกอันหนึ่งผมก็จะไว้เกี่ยวกระดี่ตี นะครับก็สภาพหมายก็เป็นบ่อโล่งๆนะเป็นบ่อเลี้ยงปลาเบญจพรรณ นะครับวันนี้ก็มาหาปลาช่อนนะแต่ ไม่รู้ยังไงก็ไป ตามชมแล้วกัน ก็ เปิดหัวด้วยกระดี่นะครับเป็นกระดี่ฮีทนะจากค่ายมาเชีย นะก็เป็นกระดี่ตัวเล็กเหมาะสำหรับตีปลาช่อนแบบนี้นะก็เปิดหัวจากกระดี่แล้วกันนะเดี๋ยวยังไงค่อยไปเป็นพวกเหยื่อยาง นะอีกอันหนึ่งก็จะเล่นเนี่ยวันนี้เราจะเอาตัวนี้เป็นหลักนะครับเล่นแนวแบบจิกกะลิกนะ เล่นจิกกะลิกเป็นหลักแต่วันนี้ก็เดี๋ยวเปิดหัวด้วยกระดี่ก่อน โอ๊ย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 นี่ฟองฟอดเลยเนี่ย ตามมากัดฟองฟอดเลยเนี่ย
ปล่อยอย่าปล่อย
ตามมากัดฟองฟอดเลย นี่เอาโดนแล้วครับ โดนละโดนละ อ่ะใส่ปลาเค็ม อ่ะ นี่มาแล้วครับหนึ่งตัว อ่ะมาแล้วนะจ๊ะปลาช่อน ไซส์ก็อ้วนนะแต่ยังไม่โตไซส์สัก3 ขีดได้ นะครับก็กัดปลายากัดกระดีนะกระดีมาเชียร์ ไปตกต่อ นั่นแหละครับปลาขึ้นอยู่แค่นี้แหละครับแนวนี้แหละ อุ้ยตัวที่5มาแล้วจ้า5แล้วนี่ โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ตัวที่5มาแล้วครับ กับกระดีฮีท แม่ กระดีฮีทมันฮอตจริงๆ ดูนะแต่ละคนอ่ะดูเขาก่อนดูเขาก่อน สวยครับสวย ไซส์แว้นไซส์ปลาเกลือ โอ้ยเนี่ยครับเล็กแต่ไม่ผอมนะ อ้วนทุกตัว กัดไกลๆกัดไกลๆวัดไม่ทัน กัดสะเทือนได้อยู่ได้อยู่ กัดสะเทือนเลยโอ้โห หาปลาโลจนเจอมั้งเนี่ย ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสูสี เฉียดอะ เอ้ย โอ้ย มาแล้วไซส์7-8 ขีดเลยแหละ อันนี้มีไซส์เลยแหละ นะ ก็นะตัวนี้ก็ไซส์มี7-8 ขีดเลย โอเค เฮ้ย ฟอดเลยฟองฟอดเลย โอ้โหกัดไก่อุ้ย กัดไก่กัดไก่วัดไม่ทัน อุ้ยไก่ยังมองเห็นฟองเลยอะ เฮ้ยกัดไก่เลยเว้ยกัดไก่เลยเว้ย ก็ตีไปไกลหน่อยนะรู้สึกว่าปลามันจะตื่นแล้วมันกัดไกลๆอยู่ 2-3 ไม้แล้ว อุ้ยเฮ้ยอีกแล้ว ดูฟองมาแล้วแหมกัด2ทีเลยนะ กัดทีแรกไม่อยู่มีซ้ำทีสอง นี่เลยไซส์ไม่โตแล้วครับ รอบ7ปั่นให้ปิว เฮ้ยตัวที่6โอ้ไซส์สวยเลยนะ ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะ สงสัยตะบอยจะโกหกแล้วเป็นปลาเค็มเนี่ย ไม่เค็มนะครับ โอ้ นะก็กับ อันนี้กระดีฮีตตอนเช้านะ กัดรัวกัดทีที นะครับปลาช่อนไซส์สวยๆเลย ดูเบ็ดเขาคม มาอีกตัว อ่ะ อึบ ตัวนี้เล็กหน่อยนะแต่อ้วนอ้วนตับ บ่าอ้วนทุกตัว นะ มาอีกตัวโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ โอ้ กินไก่เว้ย โอ้โหไซส์ โอ้ นะครับ ปลาช่อนไซส์สวยๆอีกหนึ่งตัวนะไม่ขี้เหร่เลย ตัวนี้กัดกระดีฮีตนะตีไกลหน่อย โอ้ มาอีกตัวแล้วครับ นะ ก็จะเขย่าทิ้งอยู่แล้วเชียว โอ้เขย่าทิ้งไปหลายทีแล้ว โอ้ไซส์อ้วนเลยนะตรงนี้ก็มีครึ่งโลได้ นะเราก็จะมาเล่นจิกกะลิกกันมั่งนะครับก็ไปเกี่ยวลักษณะเหยื่อแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเหยื่อผมใช้เป็น ชงนะครับชงสลาตันนะครับกับเบ็ดเดินหนอน 1O นะก็เกี่ยวแบบนี้เลยนะครับไปลองหาผลงานกันดีกว่า เราจะลากมากับพื้นเลยนะมาลากมากับพื้นเลยก็ได้ อุ้ย โอ้ยหลุดโอ้ย โอ้ยดูหลุดนะครับหัวแตกเลย อุ้ย เอาแล้วนี่แหละครับ มาแล้ว จิกกริกจิกกริก โอ้ยหลุดโอ้ย จิกกริก หลุด เหยื่อหายด้วยเลย จะยกอยู่แล้วเชียว นะก็นี่นะครับ เหยื่อชงสลาตันนะ ก็เล่นกับงานแบบนี้ก็สนุกเลย วิธีเกี่ยวก็ไม่ยากนะครับ นี่นะเห็น เราก็เกี่ยวเข้าใต้ท้องเลยครับ เกี่ยว แล้วก็พักไว้ นะแล้วก็วัดตัวเบ็ด จิ้มให้ทะลุนี่ครับผม แล้วก็เอามาจิกไว้ข้างหลังกันนี่ก็จะได้ แบบนี้เลยนะครับไป โอ้โห
อะไรอ่ะ ตีไปทีเดียวหาง
โหเสียดายเมื่อกี้ โดนอยู่แล้ว มาแล้ว โหใสสวยเลย ผลงานจิกกริกนะครับ ก็ใสไม่ขี้เหร่เลย นะ ก็มาแล้วนะสำหรับ การตกปลาช่อนแบบจิกกะลิกนะครับก็หัวจิกของบอยไบเกอร์ฟิชชิ่งนะครับขนาด5กรัม ประกบกับเหยื่อชงสลาตันนะครับ สีดำตัวนี้โดนสะบัดขาดไปแล้วก็ไซส์สวย นะก็เต็มปากนะครับ
ไม่ต้องใส่เสื้อ
ก็เดี๋ยวพักกลางวันนะครับก็กินข้าวกินปลาก่อนนะก็ตะบอยก็มีข้าวเลี้ยงนะมีส้มตำจากเจ๊แมว นะครับก็
ไม่เตรียมกันเลยอ่ะ
ทริปหน้า ใครอยากมาก็
คนก็อ้าปากอย่างกว้างเลย
ห้ามพลาดเลยนะ ดูตะดอกกินนะก่อน
อร่อยครับ อร่อย ส้มตำก็อร่อยครับ ส้มตำป้าแมว
ป้าแมวคนตำก็อร่อยใช่ไหมป้าแมว
บังคับให้ตำ บังคับให้ตำ
นี่
ต้องถามลุงใน
ดูลุงนายกินไม่คุยไม่หือไม่อือเลยอะ ลุงนายบอกถึงจะตำยังไงก็อร่อย
อืม
เพราะถ้าไม่อร่อยต้องตำเอง
โอ้โห
ก็ครึ่งวัน
ของเจ้ามือบอยทั้งนั้น
นะครึ่งวันผลงานของผมนะครับก็นี่เลยวันนี้เพิ่งเดินมา เดี๋ยวดูผลงานผมกันนี่ นะครับครึ่งวันผลงานของผมก็น่าจะมีเกือบ20แล้วนะ เกือบ20แล้ว โอ้ย โอ้โหลุงดอกดิลุงดอกน่าจะ40แล้วมั้ง
โอ้ย40ของลุงใน
เอาละ โอ้มีแต่
ดอกไม่ถึง
คนฮอตๆก็ใช้เหยื่ออะไรกันวะ
ไอ้40อะหลุด
ฮะ
ไอ้40อะหลุด
ไปยังไงกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวยังไงก็จะกินข้าวเสร็จก็จะได้ลุยต่อภาคบ่ายนะครับก็นั่งอีกตีสักพักหนึ่งก็น่าจะมูฟแล้วไปกินข้าวกัน พริกแกง กินกับส้มตำ
ปีนี้พายุไม่แรง
ลุงไหนได้แล้วนะฮะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วลุง
40 กว่า
ตัวที่40กว่าโอ้โหไซส์สวยนะ ไซส์ครึ่งโลอ้วนตับ เดี๋ยวเรามาดูปลาช่อนลุงในโอ้โห ครึ่งวัน โอ้โหลุงใน นี่ครึ่งวันเลยเนี่ย
ไรอวดชิบหายเลยเช้าเว้ย
โอ้โหแน่นอนจริงๆ แล้วไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โหแกตก นี่แกตกแล้วแกไปช็อตมาวะเนี่ย